สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้ที่เราซื้อมานะคะ วันนี้เราซื้อต้นไม้มาทั้งหมด แปดร้อย บาท จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าต้นไม้ทั้งหมด แปดร้อย บาทของเราเนี่ยได้ต้นอะไรกันมาบ้างนะคะ เอาเริ่มจากต้นนี้เลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นมะม่วง แก้วลืมรังนะคะ ก็ลูกจะยาวๆคล้ายๆเจ้าตัวเขียวเสวยนะ แต่ว่ากินสุกไว้กินกับ ไว้กินตอนสุกนะคะ มันจะรสชาติออกหวานมันทานกับข้าวเหนียวมะม่วง หรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ต้นนี้อยู่ที่เรานี่ เก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับตัวแก้วลืมรังของเรา ถัดมา ถัดมาตัวนี้ก็คือ อ่า มะตูมแขกนะคะ หรือว่ามะตูมซา ซาอุนะ หรือว่ามะตูมแขกก็ไปอ่านใน Google มา เขาบอกว่าตัวเจ้ามะตูมแขกเนี้ย คนที่ไปทำงานที่ประเทศซาอุเนี่ย ไม่มีอะไรทานนะคะ ก็เลยทดลองเอายอดของมันเนี่ย ไปจิ้มกับพวกแจ่วพวกป่นเนี่ยนะคะ รสชาติเหมือนมะตูมไทยนะ ก็เลยเด็ดกิ่งเด็ดเม็ดติดไม้ติดมือกลับมาบ้านเรานะคะ เอามาขยายพันธุ์ที่บ้านเรา สรรพคุณทางยาก็มีมากมายเลยค่ะ ลองไปเสิร์ชหาประโยชน์ดูผ่านจากในเน็ตได้นะคะ ก็มะตูมแขกนี้นะคะ ซื้อมาอยู่ที่ อ่า ซื้อมาที่ต้นละหกสิบนะคะ ขายอยู่เจ็ดสิบ แล้วก็ต่อมาให้เหลือหกสิบบาท ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า pepper pink นะคะ หรือว่าพริกไทยสีชมพู เม็ดเมื่อแก่จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นมะกอกป่านะคะ แม่ซื้อมาทานยอดนะคะ มะกอกป่าขายที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ เราต่อมาเหลือหกสิบบาท ถัดมาก็จะเป็นกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ก็หน่อละสี่สิบห้าบาทนะคะ ที่ซื้อมา นี่ แล้วก็มีสาเกนะคะ สาเกก็ซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้เป็นผักติ้ว ผักติ้วซื้อมาต้นละสามสิบนะคะ ต้นสูงพอสมควรเลย นี่นะคะ ผักติ้ว วันนี้เราก็ซื้อไผ่มาด้วยต้นหนึ่งนะ เป็นไผ่เลี้ยง เอามาใช้ลำแล้วก็กินหน่อนะคะ ไผ่เลี้ยงนี่ก็จะให้ลำที่ตรงนะคะ ว่าใช้ทำงาน อ่า สำหรับเป็นไม้กระทู้ เป็นไม้ค้างผักก็น่าจะพอได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นละมุด แล้วก็ตัวทับทิมนะคะ ตัวละมุดกับตัวทับทิม ละมุดหนึ่งร้อย ทับทิมหกสิบบาทนะคะ ชื่อว่าแดงมารวย ส่วนไผ่เลี้ยงต้นละห้าสิบบาทนะคะ เขาขายหกสิบ เราก็ต่อมาเหลือห้าสิบ ในส่วนของผักสวนครัววันนี้ก็จะเป็นต้นยี่หร่านะคะ ซื้อมาแกงนะคะ ส่วนใหญ่ยี่หร่าใช้แกงอะไรนะ แกงปลาแกงเนื้อใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแคเกษตร แคเกษตรก็คือแคต้นเตี้ยที่มีดอกนะคะ อันนี้แคเกษตร สองอย่างนี้ต้นละสิบบาทค่ะ สองอย่างก็ยี่สิบบาทนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอรีวิวการซื้อต้นไม้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน